ชีวิตช่วงนี้พี่เมย์เป็นยังไงบ้าง งงมากๆ เป็นต้นว่า energy บางอย่างเรามันก็หายไป แต่ว่ามีแผนจะไปต่างประเทศแล้วนะคะ เรื่องที่คน request ให้เล่าเยอะที่สุดคือเรื่องผีทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาเจอกันกับเมย์นะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอ Night Routine นะคะ ซึ่งจะบอกว่าอันนี้เป็น Night Routine เวอร์ชันแบบก่อนนอนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามาในบรรยากาศที่แปลกใหม่มากทุกคน แล้วก็จริงๆเพิ่งทำ Night Routine ไปอะแต่ว่าอันนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะ เพราะว่าก็มีของหลายๆอย่างเปลี่ยนไปแล้วด้วยนะคะ แล้วก็มีเรื่อง update มากมาย แล้วก็มีเรื่องเล่ามากมายด้วยทุกคน คือจะบอกว่าทำตัวไม่ถูกเพราะว่าบรรยากาศมันแบบว่าอึมครึม เรื่องราวคือจริงๆอะเมย์อะแค่ปิดไฟแล้วก็จุดเทียนเฉยๆนะทุกคนไม่มีอะไรมากคือแบบบิวบรรยากาศให้แบบเอออโรมาหรือเปล่าผ่อนคลายหรือเปล่า แต่บรรยากาศออกมาเป็นแบบ ล่าท้าผีหรือเปล่าหรืออะไรทำไมมันน่ากลัวอย่างเงี้ยก็ไม่รู้มันวังเวงนิดนึงอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนว่าเดี๋ยวทุกคน concern เรื่องของแบบเทียนเยอะเกินไปก็คือเมย์เปิดหน้าต่างอากาศระบายแบบทั่วห้องนะคะทุกคนมีพัดลมมีเครื่องฟอกอากาศแล้วคืออากาศถ่ายเทเวอร์ๆนะทุกคนอ่ะลืมบอกมัน Night Routine อะไรเนี่ยไม่ใช่นี่นะคะไบโอเติมไลท์แพลงตอนอันนี้ไม่ได้ใช้นานมากอยู่ดีก็กลับมาใช้ทิ้งไว้ในตู้นานมากแล้วหลายปีดีดักก็เอามาใช้นะคะ กลิ่นอะเหมือนเดิมรสชาติไม่รู้ไม่เคยชิมแต่ว่าผลลัพธ์ก็น่าจะเหมือนเดิม ดีอันนี้แบบว่าให้ความชุ่มชื้นผิวอย่างถึงที่สุด แต่ว่าอันในส่วนของการ update เรื่องอะเดี๋ยวเราจะมาแบบเน้นๆเรื่องของชีวงชีวิตแล้วก็ <coughs> เรื่องเล่าที่เราจะมา พูดคุยกันนะคะทุกคนเมย์ทำให้ตั้งคำถามใน story มาว่าแบบเออเดี๋ยวมานั่งเมาส์กันอะเมาส์เรื่องอะไรดี ซึ่งเรื่องที่คน request ให้เล่าเยอะที่สุดใน story IG อะคือเรื่องผีทุกคน ก็เลยเดี๋ยวเล่า มีเรื่องเพิ่งเกิดเพิ่งเจอเพิ่งประสบพบเจอมาเมื่อแบบเดือนที่แล้วได้ปะแต่ว่า update ชีวิต update skincare update ต่างๆก่อนเนาะอ่ะกลับมากลับมา มีหลายๆคนถามมาว่าแบบชีวิตช่วงนี้พี่เมย์เป็นยังไงบ้างคะแล้วก็งั้นเอาเป็นเรื่องแบบรีวิวชีวิตรวมๆในตอนนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าเหมือนว่าเมย์ก็คือไม่ได้มานั่งพูดกับทุกคนนานมากๆๆๆๆๆแล้วส่วนใหญ่ก็จะพาไปกินไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ update กันนะคะชีวิตในช่วงนี้ก็คือว่าว่าทาครีมไปด้วยได้อยู่เนาะอันนี้แล้วกันเนาะ Mac อะไรสักอย่างอะ ซี ซี Mac Radiance Hydration Skin Renewal Emulsion อ่านยากมากเลยอ่านในที่มืดเป็น Emulsion อะเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็น Emulsion ชีวิตในช่วงนี้ก็คือว่าเมย์อยู่ที่ขอนแก่นเป็นหลักแต่ว่าก็มีไปกรุงเทพบ้างๆนะคะแล้วก็งานก็มีทำของที่ร้านเยอะมากๆหมายถึงว่าทำที่คาเฟ่ อีเลฟเว่น เอ เอ็ม นะคะแล้วก็ถ้าอยู่ขอนแก่นเนี่ยก็คือเมย์เข้าร้านทุกวันเลยคุยกันกับพี่นิกอยู่นะคะว่าเราอ่ะต้องหาวันหยุดของเราด้วยเพราะว่าเหมือนเมย์ตั้งแต่เปิดร้านมาเมย์ยังไม่เคยมีวันหยุดเลยอ่ะจากของที่ร้านคือถ้าเมย์ว่างจากงาน YouTube เมื่อไหร่อะไรเงี้ยเมย์ก็จะก็จะไปทำงานที่ร้านต่อเลยตั้งแต่เปิดมาเมย์ยังไม่ได้พักเลยนะคะคือชีวิตที่ผ่านมารู้สึกว่าเมย์เครียดมากๆเลยอะค่ะกับที่ร้านคือมันเป็นแบบงานรูปแบบใหม่ที่ที่เมย์ต้องแบบเผชิญอะเพราะว่างาน YouTube มันก็ทำอีกแบบนึงแล้วพอทำงานที่ร้านอะมันก็ค่อนข้างเป็นการทำงานอีกอีกสไตล์นึงที่แบบต้องทำงานกับคนเยอะมันหลายอย่างเกินกว่าที่เมย์จะแบบคาดเดาได้ว่ามันจะหลายอย่างขนาดเนี้ยคือแบบเขาเรียกว่าอะไรมันเหนือความคาดหมาย เกินไปเยอะเลยอะคือในระหว่างทางมันก็แบบมันก็สนุกมันก็ happy บ้างในบางวันแล้วมันก็เหนื่อยแล้วมันก็มีเรื่องให้เครียดทุกวันอะซึ่งพี่นิกอะเขาเจอมาบ่อยใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าอ๋อนี่คือเป็นปกติของการทำงานนะมันคือการมาแก้ปัญหาแล้วมันก็แบบมันจะไม่มีช่วงหยุดให้เราได้แบบหายใจหายคอเลยเหรอคือมันมันมีปัญหาตลอดจริงทุกคนมันเป็นเรื่องที่แบบนั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลก็คือทำให้เมย์อะรู้สึกว่าเมย์เครียดมากๆแล้วก็เหนื่อยมากๆเออเมย์รู้สึกว่าเมย์พูดน้อยลงหรือเปล่าไหมอะคือเมย์รู้สึกว่าเมย์ได้คุยกับทุกคนอะน้อยลงเพราะว่าเหมือนพอเว้นจากของ YouTube นิดนึงอะเมย์ก็ต้องไปจัดการเรื่องของที่ร้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้มานั่งแบบสัพเพเหระแบบนี้กับทุกคนคิดไว้ว่าเดี๋ยวต้องหาวันหยุดให้ตัวเองนะคะซึ่งทางออกที่ต้องหาวันหยุดอะก็คือคิดกันไว้มาประมาณสามเดือนที่แล้วมั้ง แต่ว่าถัดมาที่ดีก็คือได้อยู่กับที่บ้านเยอะขึ้นไม่งั้นตอนนี้ก็ล่องลอยไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็ได้อยู่กับพี่นิกด้วย ทำไมพี่ไม่แต่เสียงแห่ผมอะแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะกาลเวลาหรือเปล่านะหมายถึงว่าเราก็โตขึ้นอะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันก็เวลาผ่านไปก็สองปีอยู่นะถ้านับโควิดมาอันนี้มันเปิดยังไงอะอีฟโรเช่นะทุกคนมันก็สองปีผ่านมาแล้วเนาะคนเราก็จะต้องมีการแบบว่าเติบโตและเปลี่ยนแปลงแต่สิ่งหนึ่งที่เมย์รู้สึกได้เลยว่า energy บางอย่างเรามันก็หายไปอะเพราะว่าเราเหนื่อยมั้งขอสรุปเลยเดี๋ยวทุกคนจะคิดว่าเมย์ไม่ happy ในชีวิตช่วงนี้ก็คือจริงๆเมย์ happy ปกติดีนะคะแค่มันมี part หนึ่งในชีวิตที่เป็นอย่างนี้เฉยๆก็เชื่อว่าทุกคนอาจจะต้องเจอกันเหมือนกันเจอกันเหมือนกันคืออะไรเจอเรื่องอะไรแบบนี้เหมือนกันคือหมายถึงว่าเรื่องหลายๆอย่างรอบตัวก็เหมือนจะโอเคแต่มันก็มีปัญหาให้เราต้องแก้ในแต่ละวันชีวิตมันก็คือการต้องพบเจอสุขและทุกข์และเรียนรู้กันไปเอออยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมัน อ๋ออะหลายๆคนก็ถามหา plan แบบไปเที่ยวต่างประเทศซึ่งซึ่งเมย์ก็อยากไปมากๆแต่เอาเรียนตามตรงตอนแรกก็คือติดของที่ร้านเพราะว่าที่ร้านมันต้องแบบดูแลเองแบบอย่างที่บอกยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เมย์เลยไม่ได้ไปไหนเลยนี่คือที่ทุกคนเห็นว่าเมย์ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดในประเทศไทยอะไปได้ก็คือเมย์แบบโอ้โหสองวันหนึ่งคืนเมย์ก็ต้องรีบกลับมามันต้องจัดการเยอะมากเหมือนกันกว่าจะได้ไปซึ่งก็ดีขึ้นแล้วล่ะก็เลยเดี๋ยวมีแผนจะไปต่างประเทศแล้วนะคะแต่ว่าขอวีซ่าผ่านแล้วก็ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนที่มันได้ไปแล้วกันเพราะว่าอาจจะขอวีซ่าเกอร์ก็ได้นะจ๊ะปัญหามันมาทุกวินาทีจริงๆจ้า มีลาแมนะคะทุกคนแวะบอกหน่อยอันนี้เป็น moisturizing soft lotion emulsion อีกแล้วคีย์หลักๆก็คือเมเน้นเขาเรียกอะไรรักษาความชุ่มชื้นให้ใบหน้าก็ทาไปเรื่อยๆจริงๆทาวันละ สองสาม ตัวตามความรีบนะคะมานี่ดีกว่ามาเข้าสู่เรื่องเอ่อลี้ลับที่เมย์เพิ่งเจอมาแบบออกตัวก่อนเลยร้อนตัวก่อนเลยว่าสิ่งที่เจอจริงๆอาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบมีอะไรแบบน่ากลัวมากคือเผื่อบางคนจะกลัวมากๆอะไรเงี้ยคงไม่เป็นแค่แบบนิดๆหน่อยๆก็คือ เรื่องราวมันเกิดขึ้นประมาณแบบกลางเดือนกุมภาที่ผ่านมาเมย์อะไปเที่ยวพอดีไปกรุงเทพใช่ไหมคะแล้วก็ขับรถจะขับรถกลับขอนแก่นก็เลยแวะเที่ยวที่จังหวัด Ayutthaya ใช่เพราะว่าเป็นจังหวัดบ้านเกิดพี่นิกเขานะคะก็ได้ข่าวอาหารอร่อยชีก็แวะซะหน่อยแวะทาครีมซะหน่อยด้วยนะคะทุกคนยูซลีนอะไรนี้ Spotless Brightening Booster Serum นะคะเป็นอีกหนึ่งอันที่ใช้อยู่เปิดไม่ได้ด้วยมือลื่นทาครีมเยอะเกิน ก็ไปเที่ยว Ayutthaya เนาะเมย์ก็ plan ก็คือแบบสองวันหนึ่งคืนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยใดๆก็เลยต้องนอนโรงแรมพักที่โรงแรมก็เลยจองโรงแรม search เน็ตไปก่อนเออพี่นี่เขาเป็นคน search นะทุกคนก็คือ search ผ่านแบบแอปจองโรงแรมทั่วไปแล้วก็ search search พอดีว่า plan มันไม่ค่อยแน่นอนก็เลยต้องเลือกจองกันแบบที่เป็นเงื่อนไขของโรงแรมที่เขาแบบรับ cancel ก่อนเพราะเราไม่ได้ต้องจ่ายก่อนว่างั้นเถอะเผื่อว่าแบบเราอยากจะ cancel ก็ยังสามารถ cancel ได้แล้ว option ที่มีอยู่อ่ะก็ส่วนใหญ่เป็นโรงแรมที่มีอายุมากแล้วซึ่งสุดท้ายอ่ะไปลงเอยที่โรงแรมนึงที่แบบโอเคดูรูปอะเมย์เห็นแล้วว่าข้างในเป็นแบบโทนขาวๆ clean clean ก็ดูโอเคดูเหมือน renovate มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าวันนั้นอะไม่รู้เงื่อนไขที่จองไปคือเขาเอาเป็นว่าเขาให้เราชำระเงินตั้งแต่วันนั้นเลยอัตโนมัติผ่านบัตรอะหมายถึงว่าเขาตัดเงินเราไปแล้วอะพอใกล้จะถึงวันอะเขาตัดเงินเราไปแล้วเข้าใจแค่ว่าเมย์ไม่สามารถแบบไปเลือกหน้างานแล้ว cancel ได้แล้วเพราะว่าเขาตัดบัตรไปแล้วมันผูกบัตรไว้ด้วยเหมือนกันอะไรก็ตามถอยทับกลับไม่ได้แล้วก็คือตอนนั้นก็ไปกินไปกินเที่ยวทั่ว Ayutthaya ปกติเลยแล้วก็ตกเย็นประมาณแบบห้าหกโมงเย็นก็คือแบบเออเข้าที่พักละกันเดี๋ยวไปเช็คอินอะไรอย่างเงี้ยคิดภาพมันก็คือขับรถไปจอดอะคือในใจตอนที่แบบเลี้ยวเลี้ยวรถแบบตอนดู map แล้วกันจะเลี้ยวรถอะคือเมย์อะคนแบบคนที่ช่วยดูทางเมย์ก็แบบภาวนาว่าแบบไม่ใช่โรงแรมนี้หรอกแบบเพราะว่าภายนอกก็คือมันดูแบบมันดูแบบมีอายุมากอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็คือเหมือนหวยออกอะคือแบบอ่ะโรงแรมนี้จ้าคุณถึงที่หมายแล้วจ้าดิฉันก็ลงแล้วก็แบบคือภาพอย่างเงี้ยเลยอะคือเมย์กับพี่แบบลงจากรถแล้วก็แบบมองขึ้นไปที่ตึกอะแล้วก็แบบ เราถอยหลังกลับทันป่าวะเนี่ยแล้วก็จำได้เลยว่าคุยกับพี่นิกไว้ว่าพี่นิกยังไม่ต้องเอาของลงไปละกันเดี๋ยวเราลองแค่เช็คอินแล้วขึ้นไปดูห้องก่อนถ้าไม่โอเคอะเราทิ้งเงินก้อนนี้เลยก็ได้แล้วเราไปหาโรงแรมใหม่กันเพราะว่าแบบก็ไม่เป็นไรเนาะอะไรเงี้ยก็ก็เสียเงินไปก็ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวไปดูห้องก่อนแต่ไปดูห้องก่อนเผื่อไม่ได้แย่งที่คิดสุดท้ายก็ก็เดินเข้าไปโรงแรมแล้วบรรยากาศโรงแรมก็คือก็ที่ที่เช็คอินเขาก็เป็นแบบก็คือมีอายุอะทุกคนมันไม่ใช่เคาน์เตอร์ reception ปกติแบบสมัยนี้แล้วก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนสมัยก่อนมากๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็มีคนเช็คอินนู่นนี่นั่นก็ได้ห้องมาจำได้เลยว่าชั้นเจ็ดตรงดิ่งไปดูห้องเลยจ้าคือไม่รู้ว่าบิวกันเองหรือรู้สึกไปเองนะหรือว่าก็อะไรเป็นความเห็นของสองคนที่แบบคือแบบมันวังเวงอะบรรยากาศมันวังเวงแหละห้องที่ได้อะติดบันไดหนีไฟ สุดทางคือไม่แบบโอ้โหห้องแรกห้องแรกของสุดทางอ่ะคืออยู่ติดบันไดเลื่อนเลยแต่ก็โอเคไม่ได้อะไรแล้วก็เข้าห้องไปแล้วก็แบบเปิดคีย์การ์ดแบบเข้าห้องปุ๊บคือลูกบิดยังเป็นลูกบิดกลมๆปกติเลยอะทุกคนใช่แล้วก็เราต้องเสียบกุญแจเนาะก็อ่ะเข้าไปปุ๊บเสียบคีย์การ์ดเพื่อให้ไฟมันเปิดก็ก็โอเคจริงๆเข้าไปในห้องอ่ะปกติมันก็จะแบบอ่ะดมกลิ่นก่อนว่ากลิ่นมันอับไหมอะไรไหมสะอาดแบบซึ่งโดยรวมโอเคเลยเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ก็คือเหมือนโดนทาสีแบบทาสีขาวแล้วก็มีแอร์ก็อาจจะมีคราบน้ำมีคราบน้ำที่ฝ้านิดหน่อยก็เลยคุยกับพี่นิกว่ามันก็โอเคแหละเนอะพี่เนาะอะไรอย่างเงี้ยมีมีมีไฟหัวเตียงที่แบบพังๆบ้างอันนึงมีขาดขาดแต่ก็โอเคไม่เป็นไรทุกอย่างแบบอยู่ในจุดที่รับได้ก็เลยตัดสินใจพักที่นี่กันขอแทรกเสริมจุดที่ตกหล่นก็คือว่าไอตอนมาถึงโรงแรมที่เช็คห้องเช็คอะไรคือเขาเป็นหน้าต่างรอบแบบ L ใหญ่ๆอะแล้วก็เห็นวิวแบบแม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆเลยบรรยากาศสวยมากคือเมย์ยังถ่ายรูปอยู่เลยโอเคเมย์มีรูปด้วยเมย์ถ่ายรูปไว้เพราะว่าท้องฟ้าสวยมากเป็นสีแบบ ส้มวานิลาสกายสวยเวอร์แต่ด้านข้างหันกลับมาดิฉันไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะด้านข้างถัดมาเป็นเหมือนแบบเป็นตึกที่แบบเหมือนจะร้างฝั่งข้างหน้าเป็นแม่น้ำฝั่งข้างๆเป็นตึกที่ติดกันซึ่งติดกันมากเรื่องราวในการติดกันในครั้งนี้คือติดแบบเปิดออกจากระเบียงเดินก้าวหากันได้เลยคือมันแบบมันค่อนข้างชิดกันว่างั้นเถอะแต่เมย์ก็ไม่รู้ว่าคือตึกอะไรนะทุกคนแต่ก็พออันนี้ปุ๊บเมย์ก็ปิดม่านอะเนาะก็แอบแอบหวั่นๆนิดนึงก็ปิดปิดปิดม่านตัดภาพมาก็คือไปกินข้าวข้างนอกเสร็จสับกลับมาคือดึกประมาณแบบ สามสี่ ทุ่มมั้งคือขับรถเลี้ยวเข้ามาในโรงแรมเนี่ยเมย์ก็เห็นโรงแรมทั้งตึกนะเขาเป็นตึกสูงๆสิ่งหนึ่งที่เห็นและสะดุดแล้วก็แบบทักกันออกมาในทันทีเลยก็คืออ๋อพี่นิกทั้งโรงแรมเขาเปิดแค่ชั้นเจ็ดอะชั้นที่เราอยู่เพราะว่าฝั่งที่เมย์เห็นคือมันเป็นฝั่งแบบไฟทางเดินของทั้งตึกอะมุมที่เราเห็นอะมันเป็นมุมที่แบบบันไดหนีไฟแล้วก็ส่องเข้าไปเป็นไฟทางเดินแบบชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นห้าชั้นเจ็ดแล้วก็ชั้นเจ็ดอะเป็นชั้นเดียวที่มีไฟทางเดินโอ้โห ขนคอลุกเลยดิฉันถามว่ากลัวไหมกลัวหวาดระแวงไหมหวาดคือมันก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรยังเข้าใจได้ว่ามันมันก็โควิดด้วยโรงแรมก็อาจจะไม่ได้แบบลูกค้าเยอะอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีเหตุจำเป็นที่เขาต้องเปิดกระจายหลายๆชั้นซึ่งเมย์ก็เข้าใจได้แล้วก็แค่เห็นแล้วมันวิววิวทุกคนนึกออกไหมใดๆก็ตามตัดภาพมาเลยก็คืออาบน้ำนู่นนี่นั่นแล้วก็เตรียมเข้านอนพอเข้านอนเมย์ก็นอนเล่นโทรศัพท์ใดๆก็คือคือจิตเราอ่ะก็ไม่สามารถแบบว่าปล่อยวางได้ก็แอบแบบนึกว่าเอ๊ะจะมีอะไรไหมนะเผื่อที่เราอยู่มีประวัติหรืออะไรเงี้ยชีก็เลย search Google แล้ว Google ก็คือนำมาซึ่งแบบคำตอบทุกอย่างที่เราไม่ได้อยากฟังอ่ะทุกคนคือแบบ search แค่นะโรงแรม Ayutthaya ที่ Google เขาเสิร์ฟมาให้เราคือผีดุ <laughs> คือเมย์แบบคือแบบทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นคำเนี้ยแต่ถามว่ากดไหมกดดิฉันแบบกดมีมีคอมเมนต์เกี่ยวกับโรงแรมของเมย์เป็นเรื่องของความเก่าความแบบความวังเวงอะไรเงี้ยมากกว่าก็คือพออ่านอ่านไปใช่ไหมเมย์ก็เลยแบบยื่นโทรศัพท์ให้พี่นิกดูว่าแบบของเราก็มีแบบนิดๆหน่อยๆอยู่นะให้พอได้ตื่นเต้นอยู่นะอะไรเงี้ยพี่นิกเขาก็เลยเหมือนนึกได้ว่าโอ๊ยสวดมนต์ดีกว่าอะไรปกติอะพี่นิกเขาจะสวดมนต์อยู่แล้วเวลาแบบก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยยิ่งต่างที่อะไรเขาก็จะสวดอยู่แล้วซึ่งก็เหมือนอันนี้จังหวะแบบอ่ะงั้นสวดแล้วกันอะไรเงี้ยอ่ะสวดมนต์ดีกว่าเมย์ไม่ได้แบบสวดมนต์ก่อนนอนเอางี้อะแต่อาศัยว่าแตะขา เหมือนร่วมโฟกัสไปกับพี่นิกตอนสวดนี่แหละเพราะว่าเราจะได้แบบเออเราก็ไม่วอกแวกอะจิตเราก็เพ่งไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ดีๆเลยนะเนี่ยเมย์ขนลุกเมย์นึกถึงเหตุการณ์วันนั้นเมย์คืออยู่ดีๆอะไฟก็ตกอะไฟในห้องมันปุ๊บอย่างเงี้ยเลยอะ แล้วเมย์ก็แบบอุ้ยยังยังยังขนลุกอยู่เลยอะทุกคนพูดแล้วจะร้องไห้คือเมย์กลัวมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะว่าคือตั้งแต่อยู่ในห้องนั้นมาไฟไม่เคยตกเลยคือไฟไม่ได้มีปัญหาเลยคือแบบโอเคถ้าโรงแรมเก่าแล้วมันแบบมีไฟกระพริบบ้างเป็นครั้งคราวอะไรเงี้ยก็ยังจะพอเข้าใจได้นึกออกไหมเฮ้ยเพชรก็แบบตกใจเลยคือมันเป็นระหว่างที่พี่นิกสวดมนต์อยู่มันไม่รู้ว่าทำไมต้องตกตอนนั้นพอดีตอนที่พี่นิกสวดมนต์เมย์ก็ไม่เข้าใจอะแล้วพอเขาสวดมนต์เสร็จพี่อยากแทรกอะไรไหมพี่
อ๋อน้องน้องเห็นแค่ไฟดับเหรอ
แล้วพี่เห็นหมายถึงว่าพี่เห็นอย่างอื่นเหรอ
ไม่ของพี่ได้ได้ยินเสียงไงคือตอนนั้นถ้าเป็นของพี่ก็คือสวดกำลังสวดเข้าบทชินบัญชรพอดีเป๊ะเลย ไฟตกใช่ไหมแล้วก็มีเสียงเสียงเหมือนแบบมีอะไรผ่านตรงหน้าต่างคือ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 วิ่งไล่ไป
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะทุกคน คือหลังจากเกิดเหตุการณ์วันนั้นอะเมย์กับพี่นิกไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลย ไม่รู้ทำไมคงเมย์กะจะมาถึงแค่ไฟตกคือพีคแหละ พีคกว่าก็คือพี่นิกแบบโอ้น้องไม่ได้ยินเสียงหรอสรุปเรื่องก็คือว่าไฟมันตกระหว่างที่พี่นิกสวดมนต์ได้ยังไงอะแล้วเมย์ก็กลัวมากคือแบบว่าไม่เคยมีอะไรเหมาะเจาะเท่านี้มาก่อนเลยแบบเลยแบบเลยอะอย่างที่บอกว่าหลายๆอย่างเมย์ก็เอออาจจะจิตปรุงแต่งแล้วหนึ่งอาจจะแบบบรรยากาศมันบิ้วอีกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นเพราะงั้นก็เขาถึงบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไงเออพูดไม่ชัดเลยอะความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนก็ใช้วิจารณวิจารวิจารณ วิจารณญาณในการรับชมด้วยเมย์ก็ทำได้แค่เอามาแบบเล่าเมาเมาสนุกสนุกแต่หลังจากที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยเมย์คิดได้เรื่องนึงของพี่นิกพีคกว่าคือเป็นเรื่องของของน้องญาติพี่นิกอีกทีหนึ่งเป็นเรื่องราวของน้องญาติพี่นิกคนนึงที่เขาอะไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นเขาก็ไปนอนโรงแรมสไตล์ญี่ปุ่นอะทุกคนซึ่งเรื่องราวคือเขาถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนถ่ายรูปเซลฟี่ทุกคนกล้องหน้าตั้งเซลฟี่รัวๆจ้ารัวๆไปเลยจ้าแล้วจุดพีคก็คือเขาอะถ่ายรูปติดอะไรบางอย่างที่แบบหาคำตอบไม่ได้ดีว่าไปเห็นตอนเช้าเพราะว่าถ้าเห็นตอนกลางคืนน่าจะนอนไม่ได้ซึ่งเดี๋ยวเมย์ขึ้นรูปให้ดูเลยคืออย่างรูปเนี้ยอ่ะก็คือว่าถ้าเป็นรูปแรกอะประมาณสองรูปแรกนะทุกคน สองสาม รูปแรกที่ที่ดูกันอยู่เนี่ยคือด้านหลังเป็นเหมือนแบบตู้เสื้อผ้ามั้งคือจากที่เมย์ดูนะเพราะว่าเขาปูฟูกนอนอะปกติโรงแรมสไตล์เนี้ยเขาก็จะมีแบบตู้เสื้อผ้าตู้บานพับเลื่อนใช่ไหมทุกคนแล้วก็ใส่ผ้าห่มหมอนมุ้งที่นอนต่างๆเขาก็เซลฟี่ปกติใช่ไหมคะทุกคนแล้วด้านหลังก็คือน่าจะเป็นแบบพื้นที่ตู้ปกติคือเขาก็ถ่ายถ่ายไปเรื่อยจนกระทั่งจุดพีคอยู่ที่รูปนี้ค่ะ คืออยู่ดีๆอ่ะมันเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนคนนั่งขัดสมาธิตอนที่เห็นรูปครั้งแรกอุ้ยเมย์ขนลุกเลยตอนนี้ก็ยังขนลุกอ่ะคือเมย์อ่ะก็พยายามดูว่าแบบผ้าห่มที่เขาพับๆไว้ปะแต่คือเหมือนแบบพอเรามานั่งแบบเช็คมุมแล้วอ่ะเขาก็แค่กลิ้งไปมานิดหน่อยแล้วก็แบบมันก็คือถ่ายมุมเดิมเลยแล้วเขาก็ถ่ายรัวๆติดกันเหมือนเดิมเลยแล้วก็คืออย่างที่ข้อมูลที่พี่นิกได้มาก็คือว่าเขาไปเที่ยวกันแต่ผู้หญิงไม่มีผู้ชายเลยแต่แบบตรงนั้นที่นั่งอ่ะคือคือแบบเขาเรียกว่าสันนิษฐานดูจากอันนี้แล้วก็คือดูเป็นเหมือนผู้ชายนั่งขัดสมาธิอยู่ซึ่งก็เป็นเรื่องที่หาคำตอบไม่ได้เช่นเดียวกันแล้วก็เมย์ก็ว่าอันนี้น่ากลัวมากเพราะว่ามันมีภาพมายืนยันเลยอะแล้วอันนี้เขาก็ส่งให้แบบเฉพาะที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาดูนะคือเขาก็ไม่ได้ส่งให้แบบเขาส่งให้แค่คนรู้จักดูคือเขาก็ไม่รู้เขาจะเมคเรื่องนี้ขึ้นมาทำไมนึกออกปะเขาแค่ส่งเล่าให้คนใกล้ๆตัวเขาดูซึ่งคนใกล้ๆตัวเขาก็ส่งเล่ามาถึงเมย์อีกทีนึงจบแล้วจบเรื่องเดี๋ยวขอหาก่อนนี่ดีกว่าถ้าเข้าสู่เรื่องลี้ลับเมย์เจออีก topic นึงเขาบอกว่าเคยหาที่จอดรถไม่เจอไหมคะเรื่องจอดรถหาหาที่จอดรถไม่เจอเจอเป็นประจำแต่ที่แบบว่าหาคำตอบไม่ได้ก็คือว่าทุกวันนี้เมย์อ่ะก็คือถ้าต้องการที่จอดรถมากๆอ่ะเมย์ก็จะท่องจักกิจจักกิจตลอดเลยกับพี่นิกช่วยกันแบบไปพี่นิกจักกิจจักกิจเวลาขับรถแบบเข้าที่จอดรถอะไรเงี้ยซึ่งถามพี่นิกเลยคือแบบทุกครั้งที่ท่องจักกิจอ่ะได้ที่จอดรถแบบงงมากทุกคนแบบงงม มากๆเป็นต้นว่าพารากอนชั้น G หน้าประตูอย่างเงี้ยคือแบบเรารถติดกันแบบข้างหน้าคือลงไปคือติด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 แบบติดทุกแวกอะติดทุกแวกคืออะไรวะติดทุกแยกลงไปชั้น G แล้วก็คือไม่มีใครขยับได้แล้วผู้เมย์ก็ร้องเพลงไปอาจากกิจจากกิจจากกิจข้างหน้าออกเลยงงแล้วก็ตลอดอะตลอดมาก็คือแบบจักกิจจักกิจอย่างเงี้ยก็คือได้ที่จอดรถใครที่ต้องการที่จอดรถมากๆก็ลองท่องดูจะบอกว่า feedback มาเยอะมากทุกคนบอกว่าได้ผลเยอะมากๆหลังจากที่แบบพิมพ์บอกไปตั้งแต่คลิปเมื่อสมัยหลายปีก่อนจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีคนใช้แล้วก็ยังมีคนแบบ feedback มาตลอดว่าแบบหุยมันได้ผลจริงๆอ่ะแบบได้ที่จอดรถได้ไงก็ไม่รู้งงมากซึ่งเมย์ก็คือหนึ่งเสียงที่แบบได้ผลแบบงงๆรอบไหนไม่ได้ท่องก็ไม่ได้ที่จอดรถแบบงงๆเช่นเดียวกันไม่เข้าใจตัวเองเลยว่าทำไมแต่ว่า peak กว่าก็คือว่าคือ story ของพิมพ์อะบอกว่าจากกิจก็คือแบบพ่อเล่ามาให้ฟังว่าเป็นเพื่อนพ่อ something ใช่ปะจำไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่เขามีประวัติอยู่ในพันทิปอะซึ่งประวัติในพันทิปน่ากลัวมากเมย์ขอไม่เล่าต่อแล้วกันเพราะว่ามันน่ากลัวแล้วเมย์ก็ไม่รู้ว่าข้อมูลจริงหรือเปล่าแต่เขาก็บอกว่าแบบชื่อจักริดมีที่มาจากอะไรอะไรยังไงซึ่งก็สยองอยู่นิดนึงนิดนึงเอาเป็นว่าทุกคนก็วันนี้เป็นการแบบว่ามา Night Routine กล้าที่จะ Night Routine ก็คือมาเมาส์มอยก่อนนอนนะคะทุกคน update ชีวิตและเล่าเรื่องลี้ลับไม่กล้าพูดว่าเรื่องผีอะหวังว่าทุกคนคงจะสนุกสนานเพลิดเพลินกันใครกลัวก็ดูตอนกลางวันได้นะคะทุกคนใครทำไมอะ
ก็จบคลิปแล้ว <laughs> ดูจะจบแล้วก็น้องจะมาพูดอะไร
ก็มองๆกันพอประมาณนะทุกคนหอมปากหอมคอไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วก็จริงๆเมย์อ่ะเมย์ก็คิดถึงการมานั่งพูดคุยกับทุกคนแบบนี้เหมือนกันเพราะงั้นก็ใครมีอะไรแบบอยากพูดคุยกันก็พิมพ์มาได้นะคะเผื่อเราได้มานั่งคุยกันอีกนะจ๊ะวันนี้เมย์ขอตัวไปแล้วนะคะลาด้วยความสดใสแบบงงๆถึงแม้ว่าก่อนหน้าจะมาแบบน่ากลัวน่ากลัวก็ขอตัวไปนอนแล้วค่ะทุกคนฝันดีค่ะราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ อ๋อแล้วก็ขออภัยอีกทีนึงนะคะที่กล้องอาจจะหลุดโฟกัสเพราะว่าเมย์ก็มัวแต่โฟกัสกับทุกคนอยู่แล้วก็ลืมดูกล้องบ้างอะไรบ้างกล้องก็โฟกัสได้บ้างไม่ได้บ้างก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะถือเป็นการแบบให้ทุกคนไม่ต้องโฟกัสกับเรื่องมากไปโฟกัสกับกล้องแทนเองงงไหมบรรยากาศมันไม่ได้น่ากลัวไปเนาะไม่หรอกเนาะลองนึกถึงบรรยากาศสปาอย่างงี้ inspiration มาจากสปาเลยนะตอนแรกแต่มาลงท้ายที่บรรยากาศแบบนี้ได้ไงก็ไม่รู้โอเคสวัสดีครับ